ได้ยัง โอเคครับนี่ดูรถผมแผนกล้องให้น้องๆดูหน่อยดิ มาดูครับ จาน จูปิเตอร์แท้ดุกดิกได้ ดูไหมดุกดิกได้ ปั๊มรถซี่ แบบไล่เบาผมกึงมาแล้ว ปั๊มแท้จากโรงงาน ฝาย จากโรงงานแท้ 100% ชุดสีน้ำเงิน ฝังมุก2 เม็ด ก้านเบรก เยี่ยแล้วกูลืมฐานดำ ของแท้ บอกแอน รถเตอร์ ดูครับ ท่อ ลูกเด็กผมผายย่น สูตรของทางร้านดูคอครับ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง ต้องฟังเสียงเลยเดน
โชคตัวแข่ง SPN เป็นสปอนเซอร์ให้ผมได้นะครับ
นะครับ
บอก
หลายๆคนถามมานะครับว่าคันนี้ลูกอะไรครับ
ลูกแคมท่อสเตอร์ 5,000 เมตร
นี่ครับ
เฮ้ยกูเลยรีวิวไม่จบที บอก HKS
ครับผม
ของตั้มบางพี
สวยงามเลยครับ
สวิงอาร์ม DKT แท้ 1000%
อีกทีนะครับ
ล้ อของโยโก ยาง 50/100
ครับผม
หน้าหลังใส่เท่ากัน
แล้วคันนี้สเต็ปมีอะไรบ้างครับ
สเต็ปมีแคมตัวเดียว ที่เหลือเดิมๆหมด
อ๋อ เด็กๆหลายคนถามเข้ามาว่ารถคุณแซนไซนี่ ลูก53หรือเปล่าครับ
ลูกเดิมครับ
มีคนมีน้องๆถามมาว่า อยากฟังเสียงนะครับ
อยากฟังเสียงได้ครับ
ต่อไปนะครับ
อุ้ย โอ้ย โอ้ยลูกเลยวะ ดูดีน้องๆมันไม่ลงอ่ะ
ฟังเสียงนะครับสเต็ปลูกเดิม บนไหนครับ
มันเฉาวัวครับ พอแล้ว ปิดกล้อง
ปิดคลิปปิด คลิป
Let's go
ปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิป
ปิดคลิปยังไงวะ คัดก่อนนี่คัดก่อน
ปิดกล้องปิดกล้อง
ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ